ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภ ด้วยพลังงาน จากดวงดาวที่ส่งผลต่อการงานการเงินและความสัมพันธ์ในหลากหลายมิตรชาวพฤษภจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการเติบโตทั้งในด้านอาชีพ และชีวิตส่วนตัวแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการที่ต้องจัดการอย่างรอบคอบ ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นในเรื่องการเติบโตทางอาชีพ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนที่ดวงจันทร์ใหม่ ในราศีกุมส่งผลให้เกิดโอกาสในการสร้างชื่อเสียง และความสำเร็จในสายงานของคุณชาวพฤษภที่ทำงานประจำจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานสำหรับความสามารถในการจัดการงานที่ซับซ้อนและความเป็นผู้นำอย่างไรก็ตามคุณควรระวังความอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานที่อาจนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งได้ ห้า เจ็ด สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเดือนนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือขยายกิจการการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโต โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ที่มีแนวโน้มดีในการเจรจาหรือเซ็นสัญญาที่สำคัญอย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่เสี่ยงเกินไปโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนขนาดใหญ่ เจ็ด สิบเอ็ด ตัวอย่างหากคุณทำงานในสายการตลาดคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโครงการใหญ่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพและสร้างผลงานที่โดดเด่น ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคง และมีโอกาสเพิ่มรายได้ โดยเฉพาะจากผลตอบแทนของงานหรือธุรกิจที่คุณได้ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้การสนับสนุนจากครอบครัวหรือคู่ค้าจะช่วยเสริมสร้างรายได้ให้มั่นคงมากขึ้น อย่างไรก็ตามคุณควรระวังเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการใช้เงินตามอารมณ์เช่นการซื้อของเพื่อปลอบใจตัวเองหรือใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หก เจ็ด ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณอาจพบโอกาสในการลงทุนเช่นการซื้อขายหุ้น หรือทรัพย์สิน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะสร้างผลกำไรได้ดีแต่ควรทำ ด้วยความระมัดระวังและตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจตัวอย่างเช่น หากคุณสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ควรเลือกโครงการที่มีความมั่นคง และมีศักยภาพในการเติบโตระยะยาว แปด สิบสา ม ยอดค้าขาย สำหรับชาวพฤษภที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า และเพิ่มยอดขายผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามการท่องเที่ยวหรือเทคโนโลยี จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษคุณอาจพบว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ หรือมีลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นจากการแนะนำปากต่อปากอย่างไรก็ตามควรวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดให้ดีเพื่อรองรับการแข่งขันที่สูงขึ้น สิบ ตัวอย่างหากคุณขายสินค้าออนไลน์ลองใช้โปรโมชั่นพิเศษ หรือจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาฐานลูกค้าเก่าไว้ ด้านความรัก คนโสดเดือนนี้มีโอกาสที่จะพบคนใหม่ๆที่น่าสนใจผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการทำงานอย่างไรก็ตามคุณควรตรวจสอบสถานะของอีกฝ่ายให้แน่ชัดก่อนเริ่มต้นความสัมพันธ์เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาความสัมพันธ์ซ้อน หรือสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ความอดทนและการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณเจอคนที่เหมาะสมในที่สุด หก เจ็ด คนมีคู่ความสัมพันธ์กับคู่รักจะดำเนินไปอย่างราบเรียบแต่บางครั้งอาจรู้สึกว่า ขาดความตื่นเต้น ควรหาเวลาเติมเต็มความหวานเช่นการออกไปเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความใกล้ชิด และลดปัญหาความเบื่อหน่าย หก ด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมของชาวพฤษภอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดและอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักการพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายเบาๆเช่นโยคะหรือเดินเล่นจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงขึ้นนอกจากนี้ควรใส่ใจเรื่องอาหาร โดยเน้นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยงของมันหรือหวานเกินไป เจ็ดสิบสอง เคล็ดลับเสริมดวง บริจาคสิ่งของเช่นของเล่นให้เด็กยากไร้หรือทำบุญเพื่อเสริมพลังบวก ฟังเสียงธรรมชาติเช่นเสียงน้ำไหลหรือเสียงนกร้องเพื่อบำบัดจิตใจ ใช้สีเขียวหรือสีน้ำตาลในการแต่งตัวหรือเครื่องใช้เพื่อเสริมโชคลาภและความมั่นคง หก สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภสามารถสร้างความสำเร็จ ทั้งในด้านการงานการเงิน และชีวิตส่วนตัวได้หากบริหารจัดการเวลาและทรัพยากรอย่างเหมาะสมความอดทน และวิธีคิดเชิงบวกจะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกปัญหาและสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคตที่มั่นคง